ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน เคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ดีเอาเสียเลย ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำชั่วร้ายอะไรใหญ่โต แต่ทำไมปัญหาก็ยังเข้ามา ทั้งเรื่องการเงินสุขภาพความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความรู้สึกเหนื่อยหน่ายในใจ มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนบางครั้ง ก็อดถามตัวเองไม่ได้ว่า นี่ฉันกำลังชดใช้กรรมอะไรอยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันถึง สาม กรรมเล็กๆที่คุณอาจทำโดยไม่รู้ตัว สาม กรรมเล็กๆที่คุณอาจทำโดยไม่รู้ตัว แต่กลับส่งผลต่อชีวิตอย่างเงียบๆ ซึ่งถ้าเรารู้เท่าทันและหยุดมันได้ชีวิตก็อาจจะค่อยๆดีขึ้นโดยไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ใดๆเลยค่ะ กรรมที่หนึ่ง กรรมจากคำพูด วาจาที่หลุดลอยแต่ไม่เคยหายไป คำพูดเล็กน้อยที่ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่สามารถสร้างหรือทำลายโลกของใครบางคนได้เลย เรามักลืมไปว่าคำพูดที่พร่ำบ่น ด่าว่าเสียดแทง หรือแม้แต่คำพูดลบๆกับตัวเอง เช่น เรามันไม่เก่งหรอก ไม่ไหวแล้ว ชีวิตมันแย่แบบนี้แหละ สิ่งเหล่านี้คือวจีกรรมหรือกรรมทางวาจาที่มีพลังสะสมในใจอย่างเงียบๆ เพราะวาจาเชื่อมโยงกับเจตนา และเจตนาเชื่อมโยงกับพลังของจิต คำพูดคืออาวุธทางกรรม หากเราใช้วาจาอย่างมีเมตตา สร้างกำลังใจและสื่อสารด้วยความรู้ตัว เราจะสามารถเปลี่ยนกรรมตรงนี้ได้ทันที โดยไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเลย กรรมที่สอง ความคิดที่ไร้สติคือประตูของกรรมเก่า การปล่อยให้ความคิดไหลไปเรื่อยๆ โดยไม่มีสติ คือการเปิดประตูให้กรรมเก่าเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิต ท่านอาจเคยได้ยินคำสอนว่าจิตที่ไม่มีสติคือที่รองรับของอกุศลกรรม หากเราหมกมุ่นอยู่กับความคิดลบ ความอิจฉา ความกลัว หรือความโกรธ แม้เพียงในใจ ก็ถือเป็นการสร้างมโนกรรม ซึ่งส่งผลลึกกว่าวจีกรรมและกายกรรมเสียอีก หลวงพ่อจรัญเคยสอนไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วจะไม่ดึงดูดผลกรรมร้ายให้มาส่งผลแรง เพียงเริ่มมีสติ เริ่มเฝ้ารู้ความคิดของตนเอง แค่นี้เราก็เริ่มหยุดกรรมได้ตั้งแต่ต้นทางแล้ว กรรมที่สาม กรรมจากการไม่รู้คุณของชีวิต ไม่รู้คุณคืออกตัญญูกรรมที่เงียบที่สุด นี่อาจเป็นกรรมที่หลายคนนึกไม่ถึง แต่ในทางธรรมถือว่าเป็นอกตัญญูกรรมอย่างหนึ่ง เช่นไม่ขอบคุณอาหาร ไม่ไหว้พ่อแม่ ไม่เห็นคุณครูบาอาจารย์ ไม่เห็นค่าของลมหายใจตัวเอง สิ่งเหล่านี้คือการตัดพลังบุญที่ละเอียดและเงียบมากในชีวิต และในบางครั้งการทำความดีที่แม้ในใจจะรู้สึกเจ็บปวด เช่นอาจจะมีบางคนที่คิดดีทำดีกับพ่อแม่ด้วยใจบริสุทธิ์ แต่กลับได้รับคำพูดที่ทำร้ายอคติ หรือความเย็นชากลับมา สิ่งนี้ไม่ใช่เพราะบุญไม่มีผล แต่เพราะกรรมนั้นลึก เราอาจเคยมีกรรมเก่าต่อกันมาก่อนในอดีตชาติ และวันนี้เราได้รับโอกาสในการชดใช้และแปรเปลี่ยนมัน การอดทน การให้อภัย และทำความดี แม้ในใจจะรู้สึกเจ็บปวด คือการสร้างพลังจิตที่ยิ่งใหญ่กว่ากรรมใดๆ ขอเพียงไม่โกรธไม่จองเวร ไม่เอาความเจ็บปวดไปวนซ้ำๆในใจ บุญของเราจะค่อยๆตัดวงจรเก่าทิ้งไป และชีวิตจะค่อยๆคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เพียงเริ่มต้นวันด้วยใจรู้คุณ เช่น ขอบคุณอาหารนี้ ขอบคุณลมหายใจนี้ ขอบคุณโอกาสที่ได้มีชีวิตแก้ไขอีกวัน แค่นี้ชีวิตเราก็เริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย ในทางที่มั่นคง และเต็มไปด้วยพลังบุญ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ เคยกล่าวไว้ว่า ถ้าจิตไม่กตัญญูก็ไม่เชื่อมกับสายบุญ สรุปสั้นๆ คือ พูดดีเปลี่ยนกรรม คิดดีปิดประตูกรรม รู้คุณเชื่อมต่อพลังบุญ ชีวิตของเราเปลี่ยนได้ทุกวัน แค่รู้ตัวในสิ่งเล็กๆที่เราทำในแต่ละวัน